สวัสดีครับผมโน๊ต BP แล้ววันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact เช่นเคย เราจะมาแกะกล่องสมบัติชิ้นนี้กัน มันมียันปิดอยู่ มันเปิดไม่ได้ monster ก็ไม่มีให้ตีนะครับ มันจะอยู่ตรงน้ำตกตรงหมู่บ้านฉิง แต่ผมเห็นแท่นอยู่ในน้ำเนี่ย แท่นหินของ skill เนี่ย skill ตัวหินตัวหลักเนี่ยไปวางไปเรื่อยๆ เหมือนทำเป็นสะพานอะ ได้ยัง ได้แล้ว แค่นี้ ง่ายๆ easy ถึงของจะไม่มาก แต่ก็สะสมไปทีละเล็กทีละน้อย ถ้ามันมีให้เก็บก็คือเก็บให้หมด ตรงกลางน้ำตกที่ใกล้ๆกับแท่นน่ะ มันจะมีไอเม็ดตัวเนี้ย geoculus เนี่ย เพื่อเอาไปอัพเสา มันจะลอยอยู่ตรงกลางแถวๆเนี้ย แต่ตรงเนี้ยพื้นมันต่ำไป ผมก็เลยเอาตัวเนี้ย ตัวหลักที่เป็นธาตุหินน่ะ ต่อเสาขึ้นไป จริงๆมันต่อกับเสาสะพานได้นะ หรือว่าแค่นี้ก็ได้ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็โดด โดดหนึ่งทีแล้วกางปีก มันจะเก็บได้หรือจะขึ้นไปที่สูงๆก็ได้แล้วโดดลงมา แต่ถ้าใครขี้เกียจปีนขึ้นไปเนี่ย แล้วมีตัวหินตัวนี้อยู่แล้วเนี่ย skill มาตั้งตรงนี้ได้ มันอาจจะสูงกว่าเดิมถ้าเอาปักกับเสา เห็นไหม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ